พร้อมนะ พี่ทรายค่ะวันนี้มาร่วมไว้อาลัยพี่เมฆ เป็นไงบ้างคะ
ใจหายเนาะ
อืม
คือเราเห็นเขาป่วย เราเจอเขาตอนเขาป่วยด้วย แล้วก็
อืม
เราก็เห็นเขาดีขึ้น แล้วก็คือแบบเหมือนทรงๆทรุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เขาเป็นคนสู้อะ คือใจเขาสู้ตลอด
อืม
แล้วเราก็ได้เห็นช่วงไปถ่ายแดงด้วยกันน่ะค่ะ เขาก็แบบเฮ้ยดีขึ้นมากอันนั้นแบบว่า
อืม
มี plan จะไปวิ่งจะไปนู่นไปนี่เราก็แบบพี่เมฆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ว่าเออเขาไหวซึ่งทรายก็รู้สึกว่าเออสำหรับคนป่วยอะกำลังใจมันสำคัญสุดแล้วเจ้าตัวคือ
เออ
<tsk> กำลังใจเขาดีมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออแล้วหลังจากนั้นอะเขาไปทำไปไหว้ไปอะไรเราก็เออเราก็ตามข่าวอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา อา
แล้วก็แบบคือไม่มีไอเดียในหัวเลยจริงๆว่าแบบ
อา
เออว่าแกจะไม่โอเคอะ
เออแวบแรกที่พี่ทรายทราบข่าว
เราอยู่กองค่ะเราอยู่กองแล้วก็ไปออกกองแต่เช้ามืดแล้วก็ไม่ได้จับโทรศัพท์ก็เดินมาดูอีกทีก็คือสายๆแล้วแบบคนโทรมาเต็มเลยเราก็แบบว่าเฮ้ย เกิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเปิดแชตดูอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าทุกคนก็ส่งข่าวบอกว่าพี่เมฆเสียแล้วนะเราแบบเดี๋ยว เมฆวินัยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบยังแบบ
อืม
จริงเหรออะไรอย่างงี้ไงเออ คือใจมันวูบอะคือ
อืม
เราทำงานมา30ปีอะเขาเป็นคนที่เคยเล่น คือทำงานด้วยกันบ่อยบ่อยที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เล่นคู่กันน่ะก็จะ success ก็คือเป็นงานที่คนจำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราชินกับการ
อืม
คือถ้าเล่นกับพี่เมฆอะ eye line หรือแบบว่าวิธีเล่นจังหวะเล่นมันคุ้น
อืม
มันจำกันได้แล้วอะไรอย่างงั้นน่ะเออมันแปลกๆอะค่ะมันแปลกๆที่แบบ จริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันแปลกมากเลย
เออ ค่ะแล้วเมื่อกี้พี่ทรายได้เจอพี่เอกหรือยังได้คุยได้คุยยังไงบ้าง
เจอแล้วอะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วจริงๆคือช่วงตั้งแต่ถ่ายแดงหรือก่อนหน้านั้นก็ได้เจอพี่เอ๋นั่นแหละเพราะพี่เอ๋แกก็ไปกับพี่เมฆเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนยังอัปเดตกันเรื่อยๆแต่ก็ยังคุยเหมือนกันว่าเออพี่เมฆกำลังใจดีไหมแบบแกรักลูกแกรักพี่เอ๋อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ เออสู้อะคือแบบ เก่งมากแล้วเราก็แบบว่าบอกพี่เอ๋ว่าพี่เอ๋เก่งพี่เอ๋เก่งมากๆอะมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลูกด้วยพี่เมฆด้วยที่ต้องแบบว่าเออช่วยกันดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
อืม
อืมไม่รู้อะมันเป็น part ที่มัน แสดงว่านาทีนี้แบบ มันไม่มีใครที่จะแบบปลอบใจ ได้อย่างแบบที่สุดจริงๆอะแต่ว่าอยากเป็นกำลังใจให้มากๆกับคุณแม่พี่เมฆอะค่ะ
อืม
กับนอกจากพี่เอ๋แล้วหมายถึงว่านอกจากพี่เอ๋แล้วก็คือคุณแม่พี่เมฆด้วยว่า แต่ก็บอกว่ายังมีหลานแล้วหลานน่ารักมากแล้วแบบตัวเล็กเหมือนพี่เมฆมากโอ๊ยเห็นแล้วแบบโอ๊ยตัวเล็กเหมือนพี่เมฆมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเคยเจอตอนเขาเล็กกว่าเนี้ยแล้วเขายังหน้ายังไม่ค่อยออกนี่แบบตายแล้วนี่มันพี่เมฆจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม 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 ความประทับใจของพี่ทรายที่มีต่อพี่เมฆตั้งแต่แบบได้ร่วมงานกันมาอย่างเมื่อกี้ที่พี่ทรายบอกคือเล่นด้วยกันคือเป็นภาพจำทุกคนจำได้หมด
แก คือแกน่ารักกับเราอะแกน่ารักกับเราเสมอแต่ก่อนเวลาทรายไปกองตอนคือทรายตั้งแต่ทรายแบบยังเด็กอะนะคะแม่ทรายอะก็จะไปด้วยคือเขาก็ไม่ได้ดูแลแต่เราเขาก็จะแบบแม่เอาอะไรไหม
อืม อืม
เดี๋ยวแบบเมฆเอาไอ้นั่นให้เอาไอ้นี่ให้อะไรอย่างเงี้ยคือแกเป็นคนมีน้ำใจอะแล้วแบบว่าไม่อะไรก็ได้แบบอะไรก็ได้จริงๆง่ายๆสู้ทุกอย่างซีนนี้ถ้าต้องเล่นกัน2คนถ้าซีนน้องยากกว่าถ่ายน้องก่อนน้องจะได้ไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ พี่เมฆซีนพี่เมฆก็เหนื่อยเว้ยมันเหนื่อยเหมือนกันแหละมันไม่มีใครเหนื่อยกว่าหรอกมันก็เหนื่อยเท่ากันเพราะว่าละครที่เล่นด้วยกันทีไรมันเป็นละครถ้าไม่พีเรียดก็บู๊
อืม อืม
ซึ่งมันก็เหนื่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีหรอกที่
อืม
แล้ว ทำงานมันก็ต้องทำด้วยกันมันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าแต่ก่อนเวลาถ่ายละครเสร็จอะถ้าถ่ายเสร็จเร็วอะพี่เมฆจะแบบขับรถกลับกรุงเทพมาหาพี่เอ๋หรือไม่ก็ไปตีแบด
อืม
หรือไม่ก็ไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนแบบ
อืม
active ที่สุดที่สุดเท่าที่ทรายเคยเห็นเลยอะคือทรายเป็นคนขี้เกียจไปเลยถ้าเทียบกับพี่เมฆคือแบบเสร็จงานแล้วเลิกกองโอ๊ยฉันอยากกลับไปนอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พี่เมฆคือแบบไม่ๆเดี๋ยวขับกลับเลยไม่ค้างอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ค้างจะกลับมาหา
เออ อืม
จะกลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไปตีแบดต่ออะไรอย่างเงี้ยคือ
อา
เขาเป็นคนอย่างงั้นน่ะเขาเป็นคนแบบน่ารักแล้วเขาเต็มที่กับงานตลอดให้เขาแต่งเอฟเฟกต์
อืม
ให้เขาร้อนให้เขาแบบบุกน้ำลุยไฟอะไรคือเขาทำได้หมดอะ
อืม
อืม
ค่ะพี่ทราย
เมื่อกี้ตอนไหว้บอกอะไรกับแกไหม
เออ
ก็แบบ เออหนูคิดถึงพี่นะแต่ว่า คือ เวลาเห็นเวลาแกเป็นเยอะๆอะเวลาช่วงที่อาการมันกำเริบอะก็จะรู้สึกว่าเอออย่างน้อยพี่ก็ไม่เจ็บแล้วเนาะพี่แบบไม่ต้องเจ็บแล้วแล้วก็
อืม
เนี่ยที่งานอะพี่เอ๋อะมีคนมาช่วยมาช่วยดูกันเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถึงว่าลูกยังเล็กๆอะค่ะแต่ว่า เพื่อนๆน้องๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยคือ ทรายรู้ว่าแกกังวล
อืมห่วง
คนมีลูกเล็กอะนะคนมีลูกเล็กอะก็คงจะแบบกังวลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยากให้แกแบบ เอออย่างน้อยพี่ก็ไม่เจ็บแล้วอะแล้วก็มีคนรักพี่เยอะมากๆจริงๆ เยอะมากๆมากๆคือ วันที่แกเสียทรายเขียนถึงแกในเฟซบุ๊กเนาะ
อืมอืมอืมใช่
แล้วก็คือคนแชร์เยอะมากๆมากๆหนังมัน20แบบ20กว่าปีแล้วล่ะแต่ว่าคนยังจำพี่ได้อยู่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขารักพี่กันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็งานวันเนี้ยเนี่ยยังไม่ทันเริ่มงานเท่าไรเลยคนก็มาคนแบบคนมาหามาช่วยกันดูแลพี่เอ๋มาช่วยกันดูแลหลานดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือแบบเออเราคิดว่าถ้าเขา จะกังวลน่ะเขาก็กังวลคือพี่เมฆเขาเป็นคนกังวลเรื่องคนอื่นก่อนตัวเองเสมออะค่ะคือถ้าเขาถ้าก็เลยไม่อยากให้เขาห่วงอะไรตรงนี้
อืมพี่ทรายรู้สึกไงบ้างคะกับผลงานนางนาคมันกลายเป็นเหมือนแบบเป็นภาพจำไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยคือไม่มีใครล้มแบบกับนางนาคภาคนี้ได้เลย
จริงๆเราแปลกใจมากนะเพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าวันที่เขียนถึงพี่เมฆอะเนาะ จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้มันก็มีหนังมีละครมีอะไรออกมาอีกหลายๆเวอร์ชันนะคะตัวเราเองกับพี่เมฆยังได้เล่นในเวอร์ชันอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลายคนก็แบบไม่ลืมแล้วเขาก็เล่าใน
อา
part ที่แบบเขาไปดูตอนเด็กเขาจำได้เขากลัวมากแม่พาไปดู
อืม
นั่งหน้าสุดเลยครับอะไรเงี้ยก็ไปดูทรายก็แบบเนี่ยพี่แบบอยู่ในใจคนเยอะมากเว้ยอะไรอย่างเงี้ยในทรายว่าในความเป็นนักแสดงแบบ
อืม
ในชีวิตของการเป็นนักแสดงอะค่ะอะไรพวกนี้มันมีค่าที่สุดแล้วสำหรับคนที่จากไปอะแล้วก็คนนึกถึงเขาในบทที่
อืม
มันเป็นบทที่ดีมากๆแล้วเขาตั้งใจมากๆแล้วเขาสมควรจะได้รับความรักและการระลึกถึงในแบบนั้นจริงๆ
อืมพี่ทรายค่ะหนูขออนุญาตถามนิดนึงค่ะเพราะว่ามันหลังจากที่เมฆเสียเนาะแล้วก็ด้วยความที่บทนางนาคมันเหมือนแบบทั้งพี่ทรายแล้วก็พี่เมฆเล่นจนเข้าถึงบทมากๆมันทำให้เหมือนแบบมีบางทีมีหมอดูมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิจารณ์ว่าแบบเหมือนบางส่วนก็คือเกิด
อะฮะ ค่ะ
มันผูกพันมาเพราะเหมือนแบบอยากให้พี่เมฆไปขอขมาส่วนตัวพี่ทรายเชื่อตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
อืม จริงๆแล้ว เอาย้อนอย่างงี้ก่อนนะคะว่าตอนที่ถ่ายเนี่ยก็ไหว้กันเยอะไหว้กันเยอะไปไหว้ย่านาคไปไหว้อะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็
อืม
จริงๆถ้าเอาตามตำนานในเรื่องเนาะที่ทำเนี่ยทรายเนี่ยต้องไปก่อน
อืมอืมอืม <chuckles>
ใช่ไหมถ้าเอาตามเรื่องใช่ไหมคนที่โดนคนที่ต้องลากันไปคนที่เรียกว่าหมดบุญกันไป
อืม อืม อืม
ในเรื่องเนี่ยก็คือตัวของแม่นาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะทรายว่า
อืม
มันจังหวะชีวิตแหละแล้วก็ด้วยความที่เราทั้งคู่นะคะทั้งทรายทั้งพี่เมฆอะเล่นเป็นบทเล่นพีเรียดเล่นเป็นคนโบราณเล่นเป็นอะไรเยอะชาวบ้านบางระจันหรืออะไรอย่างงี้ก็เล่นเราก็คือเราคิดว่าเราให้ความนับถือ
อืม
เรียกว่าอะไรอะก่อนจะทำงานเราก็ไหว้เราก็ระลึกถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ขนาดที่ว่าเฮ้ยเราจะไม่กล้าทำงาน
อืม
ไม่สามารถทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยทรายว่า คือ มองให้สบายใจดีกว่าตอนนี้มองเพราะว่ายังไงเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่อยู่แล้วแต่ว่าพี่เอ๋ยังอยู่หลานๆก็ยังอยู่คุณแม่ก็ยังอยู่ทรายว่าคือถ้าอันเนี้ย
อืม
มันทำให้คนอยู่ไม่สบายใจอะเหมือนว่าเฮ้ยเราไปพลาดอะไรเราไปพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยทรายว่าไม่อยากให้ไปมองในมุมนั้นน่ะค่ะว่า
อืมอืมอืม อืม
เพราะว่าคนยังอยู่มันแก้ไขมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็เป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
ด้วยอีกส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นโรคที่ไม่เคยมีใครเห็นหรือมันเป็นโรคหายากก็ตามแต่ว่ามันมีโอกาสขึ้นแล้วมันโชคร้ายที่มันเป็นพี่เราอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นน่ะค่ะคือเอาว่าเป็นเรื่องๆไปตรงนี้ดีกว่า
อืม อืมโอเคค่ะพี่ทรายขอบคุณนะคะ
โอเค ขอบคุณ